โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ ก็วันนี้อยู่กับเกมจากตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอีกเช่นเคย มีเพื่อนคนหนึงขอมานะครับใน YouTube บอกว่าให้ผม สอนวิธีการผ่านด่านของเฒ่าพิษให้หน่อยนะครับ เป็นด่าน 5 นะ ด่าน5-6 แบบง่ายนะ แต่ว่า มันจะง่ายเกินไปเนาะผมเอาแบบยากให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับ แบบยาก ผมก็ยังไม่ถึง <laughs> ก็ได้แค่ง่ายเนาะนึกว่าถึงแล้ว เฮ้ยแต่มันก็ยากนะด่านเนี้ย ผมคิดว่าด่านยาก แต่ผมผ่านแล้วแหละ ก็ กดดูครับวิดีโอ นะสนามที่2นะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นหมาหงจิ้น มีหลงหลง มีเสี่ยวอู่ถังซานย่า มีอันนิ่งแล้วก็มีน้องคนนี้ครับ เป็นตัวเพิ่มเกรดมานานเหมือนกัน หลักๆเลยก็คือจะให้หลงหลงเร่งไว ถ้าใครไม่มีก็ใช้ในส่วนของ เซียงเซียงได้นะครับสำหรับตัวเร่งความไว แล้วก็ตัว damage จะเป็นตัวไหนก็ได้ จะเป็นในส่วนของตัวไหนก็ได้แหละ เพราะว่าเป็นตัว damage หลักเนาะเสี่ยวอู่ถ้าให้ดีนะ ถ้าให้ดีเป็นในส่วนของอาจารย์เอ้อหลงจะดีสักกว่านะครับ แต่ว่าเสี่ยวอู่ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเขามีอมตะเนาะ จะเตะฟรีนะ ส่วนตัวเพิ่มเกรดแนะนำให้เอาตัวเพิ่มเกรดลงไป2ตัว นี่ครับ2ตัว ถ้าใครมีเอ้าซือขาหรือมาศูนย์ก็ยิ่งดีนะครับ หลักๆเลยก็คือให้อานิ่ง โยนมานาให้กับ ถังซาน ให้น้องคนนี้โยนมานาให้กับอานิ่ง มันจะเป็น combo ที่ใช้ได้ต่อเนื่องนะครับ จะพันธนาการของ เท่าพิษได้นะ เท่าพิษเนี่ยจะเรียกได้ว่าไม่ได้ใช้ skill ใส่เรา แต่จะมีบางครั้งที่เขาใช้ใส่เรานะครับ ก็ต้องทน damage ให้ไหวนะ นี่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะเล่นตามที่ผมเคยเล่นไว้หรือเปล่านะ มาถึงเนี่ยให้เราตีก้อนสีม่วงก่อน เพราะว่าก้อนสีม่วงเนี่ยจะเป็นการล้างพิษให้กับเรานะ ทีนี้เราก็ตีเท่าพิษไปเลยครับ ยังไม่ต้องไปตีอีกก้อนหนึ่งนะ อีกก้อนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ก่อน ให้เรา ลุมยำเท่าพิษไปเลยครับ อันนี้ผมก็สะกิดไว้ก่อนทีหนึ่ง ไม่รู้มัน auto มันตีให้ผมเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค มันเล่นตามที่ผมเคยเล่นนะ นี่ครับ ก็โยนให้อานิ่งอานิ่งก็โยนต่อให้ถังซานนะ วน loop นี้ไปเรื่อยๆครับ นี่พัฒนาการไป ใครจะเสี่ยงกับ ทักษะปรสิตของถังซานก็ได้นะ แต่ผมไม่เสี่ยง เพราะว่าบางทีมันก็ พันธนาการเท่าพิษไม่ได้ ถังซานนี่ให้อัพเป็น อันล่างสุดอะที่มันเป็นรูปหัวนะ หัวสมองอะมันจะเพิ่มไอ้นี่นะ ความแม่นยำให้กับเรานะ แบบเพิ่มพลังวิญญาณอะ ถ้ายิ่งมีพลังวิญญาณสูงเนี่ย จะพันธนาการติดได้ง่ายนะ ไม่ต้องไปเน้นพลังชีวิตไม่ต้องเน้นความไวนะครับ ให้เน้นอันล่างสุดนะ นี่ครับ ผมรับ อันติเท่าพิษไปทีหนึ่งเนาะ ที่มีหลงหลงกับอานิ่งเนี่ย จะช่วยได้มากเลยจะเพราะว่าจะเด้งเลือดได้ด้วย ก็ยังพอยืนไหวอะ ความยากความง่ายก็คือว่า ตัว damage ของเราต้องแรง2ตัว ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวอู่หรือว่าเอาซือขาแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ตัวอื่นก็ ถ้ามีตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นนะครับแล้วก็ต้องมี Anines เนี่ยอัพ เป็นหัวใจไว้นะครับจะได้แบบ ยืนถึกๆหน่อยนะ ส่วนหลงหลงก็อย่างที่บอกครับเสี่ยงมีประโยชน์แค่เร่งความไวเนาะ ถ้ามีหลงหลงก็จะดีกว่า นี่ครับก็พัฒนาการไปเรื่อยๆครับ พอหมดไอ้ก้อนสีเขียวแล้วอะ ถ้าเราปล่อยให้เฒ่าพิษตีเราเนี่ยไม่ใช่ก้อนสีเขียวก้อนสีม่วง ถ้าเราปล่อยให้เฒ่าพิษตีเราเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ ติดพิษแล้วลงไปนอนได้ครับง่ายๆเลยนะครับพิษของเฒ่าพิษเนี่ยค่อนข้างรุนแรงเลยนะ นี่ครับ
流转吧，七宝风华。
ผมเพิ่งมาถึงนะแสดงว่าคนที่คอมเมนต์เนี่ยโหไปไวกว่าผมอีกนะ เพราะว่าผมเพิ่ง ปลดล็อกด่านแล้วก็มาเล่น โอ้โหแสดงว่าเขาเวลไวกว่าผมเนาะ นี่ครับก็ผ่านแล้วนะครับ ให้เน้นตัว เพิ่มเกรดเนี่ย2ตัวความไว1ตัวพัฒนาการ1แล้วก็ตัว damage 2นะครับหรือถ้าใครไม่ไหวก็เอาตัว damage 1ตัวแล้วก็เอาเป็นตัว heal ก็ได้ครับสักตัวหนึ่งเนาะแต่ตัว damage คุณต้องแรงมากๆนะครับแนะนำเลยเป็นเออหลงเนี่ยโหดมากๆนะ ก็แนะนำเออหลงหมาหงจิ้นก็ถือว่าตีได้เนาะอย่างที่ผมตีนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับหวังว่าจะตีผ่านนะครับผมสำหรับเฒ่าพิษ ด่านง่ายนะ ด่าน 5-6 ด่านง่ายนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ